สวัสดีค่ะ พวกเราจะมานำเสนอการออกแบบ Fuzzy Logic Controller สำหรับการควบคุมการพังทลายของตลิ่งค่ะ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สำหรับ Block Diagram of Fuzzy Logic Control System สำหรับการควบคุมการพังทลายของตลิ่งนะคะ ในขั้นเริ่มต้นเราจะทำการวิเคราะห์หาพื้นที่เสี่ยงที่เกิดการพังทลายของตลิ่งด้วยการประยุกต์ใช้ระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ หรือ Geographic Information System หรือที่เรียกว่าระบบ จี ไอ เอส ค่ะ ซึ่งจากการวิเคราะห์หาพื้นที่เสี่ยงเราจะนำค่าที่ได้คือ ค่าพื้นที่ที่ถูกกัดเซาะในหน่วยตารางเมตร และค่าระยะทางที่ถูกกัดเซาะในหน่วยเมตร และพื้นที่ถดถอยในหน่วยตารางเมตรต่อปี เพื่อไปคำนวณหาค่า crypt set ซึ่งค่า crypt set ที่จะทำการ Input คือ ค่าระยะถดถอยของตลิ่งหรือค่า อาร์ บี จะอยู่ในหน่วยเมตรต่อปี และค่าการใช้ประโยชน์ที่ดินหรือค่า L คือค่าที่เรียงระดับความสำคัญจากพื้นที่ที่เกิดการพังทลายของตลิ่ง ต่อมาจะเข้าสู่ขบวนการ Fuzzy Logic Controller ด้วยโปรแกรม MATLAB และเราจะได้ค่า D หรือค่าของรูปแบบเขื่อนป้องกันการพังทลายของตลิ่ง เมื่อเราได้รูปแบบในการป้องกันแล้ว จะนำไปเสนอกลุ่มเขื่อนป้องกันตลิ่งที่เหมาะสม ที่กรมโยธาธิการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ทำการศึกษาและออกแบบไว้ เพื่อไปทำการ ป้องกันการพังทลายของตลิ่งต่อไปค่ะ
ในส่วนของ Architecture of Fuzzy Logic Controller นะคะ ในส่วนแรกคือ Fuzzification เป็นส่วนที่แปลง Input จาก Crisp Set หรือ Input ทั่วไปให้เป็นการ Input แบบตัวแปร Fuzzy หรือในรูปแบบ Fuzzy Set ค่ะ ในส่วนของ Inference นะคะ คือกลไกการอนุมาน การตีความเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง และกฎเพื่อใช้ในการตีความหาเหตุผล เหมือนกลไกสำหรับการควบคุมการใช้ความรู้ในการแก้ไขปัญหา รวมทั้งการกำหนดวิธีการของการตีความเพื่อหาคำตอบด้วยค่ะ และในส่วนของ Fuzzy Knowledge Base หรือฐานความรู้ Fuzzy นะคะ เป็นส่วนที่จัดเก็บรวบรวมข้อมูลในการควบคุมก็คือฐานกฎ Fuzzy Rule Base ค่ะ ซึ่ง Fuzzy Rule Base นะคะ คือส่วนการกำหนดวิธีการควบคุม ซึ่งได้จากผู้เชี่ยวชาญในชุดรูปแบบชุดข้อมูลค่ะ การทำงานนะคะก็คือ Fuzzification เนี่ยจะรับค่า Crisp Set เข้ามาแปลงเป็น Fuzzy แล้วจะส่งไปยัง Inference และจะ Output ออกมาเป็น Fuzzy อีกทีค่ะ ในส่วนสุดท้ายนะคะคือ Defuzzification เป็นส่วนที่แปลงการ Output ให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสม ซึ่งจะทำการแปลงข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบ Fuzzy ให้เป็นค่าที่สรุปผลหรือค่าการควบคุมระบบค่ะ ก็คือจะรับค่า Fuzzy ที่เขา Output ออกมาจากส่วนของ Inference มาทำการ Defuzzification และค่าที่ออกมาก็จะ Output ในรูปแบบตัวเลขทั่วไปทั้งหมดค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของ Fuzzy Knowledge Based Design สำหรับการควบคุมการพังทลายของตลิ่งค่ะ
ครับสำหรับ Define Input Linguistic Variable นะครับ จะทำการวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของตลิ่งแม่น้ำ โดยนำเอาเส้นขอบแนวตลิ่งจากภาพถ่ายทางอากาศ มาทำการวิเคราะห์เชิงพื้นที่ด้วยการทับซ้อนของข้อมูล หรือการ overlay นั่นเองครับ และการคำนวณหาระยะถดถอยของตลิ่งแม่น้ำหรือค่า อาร์ บี จะหาได้จาก สาม สมการดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง การหาพื้นที่ถดถอยของตลิ่งแม่น้ำต่อปี หาได้จากพื้นที่ที่ถูกกัดเซาะหารด้วยระยะเวลาที่ใช้ในการเปรียบเทียบ สอง การหาระยะในแนวตั้งฉาก หาได้จากพื้นที่ที่ถูกกัดเซาะหารด้วยระยะทางที่ถูกกัดเซาะในแต่ละบริเวณ สาม ระยะถดถอยของตลิ่งแม่น้ำหรือค่า อาร์ บี ที่เราต้องการครับ หาได้จากระยะในแนวตั้งฉากหารด้วยระยะเวลาที่ใช้ในการเปรียบเทียบครับ โดยที่ตัวแปรดังกล่าวนะครับ จะได้มาจากภาพถ่ายทางอากาศที่ทำการวิเคราะห์เชิงพื้นที่ด้วยการทับซ้อนของข้อมูลนั่นเองครับ โดย Fuzzy Set ของค่า อาร์ บี นะครับ จะมีทั้งหมด ห้า ค่า ซึ่งจะแบ่งเป็นระดับของผลกระทบนะครับ คือ หนึ่ง High มาก สอง Relative High ค่อนข้างมาก สาม Medium ปานกลาง สี่ Relative Low ค่อนข้างน้อย และ ห้า Low น้อยครับ และการ define input linguistic variable นะครับ เป็นการนำข้อมูลเข้าระบบ ซึ่งจะมี สอง ตัวนะครับ คือ หนึ่ง ค่าระยะถดถอยของตลิ่งแม่น้ำหรือค่า อาร์ บี ซึ่งเราได้อธิบายไปแล้วในข้างต้นครับ และ สอง ค่าการใช้ประโยชน์ที่ดิน หรือค่า land use ซึ่งเราจะกำหนดตัวแปร fuzzy นะครับ ให้เป็นตัว L ซึ่งมีทั้งหมด สิบ ค่าดังต่อไปนี้ครับ แอล หนึ่ง ที่โล่งแจ้งเพื่อนันทนาการครับ แอล สอง อุตสาหกรรม แอล สาม ชนบทและเกษตรกรรม แอล สี่ โครงการคมนาคมและการขนส่ง แอล ห้า สถาบันราชการ แอล หก สถาบันศาสนา แอล เจ็ด สถาบันการศึกษา แอล แปด ที่อยู่อาศัยที่มีความหนาแน่นน้อย แอล เก้า ที่อยู่อาศัยที่มีความหนาแน่นปานกลาง และ แอล สิบ ที่อยู่อาศัยที่มีความหนาแน่นมากครับ ซึ่งตัวแปร Fuzzy Set ดังกล่าวนะครับ จะเชื่อมโยงกับ Define Fuzzy Set ที่เป็นกราฟในส่วนของค่าการใช้ประโยชน์ที่ดินอีกทีครับ
คือการ define output linguistic variable จะเป็นการกำหนดรูปแบบเขื่อนป้องกันตลิ่ง โดยมีขอบเขตเชิงภาษาตัวแปร Fuzzy Set ทั้งหมด ห้า ค่าดังต่อไปนี้ค่ะ ค่าแรกนะคะคือ dam หนึ่งหรือ ดี ห้า จะเท่ากับเขื่อนป้องกันตลิ่งชนิดไม่มีโครงสร้างกั้นดิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าที่สองนะคะคือ dam สองหรือ ดี สี่ จะเท่ากับเขื่อนป้องกันตลิ่งชนิดมีโครงสร้างกั้นดิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเขื่อนป้องกันตลิ่งชนิดไม่มีโครงสร้างกั้นดิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่าที่สามนะคะคือ dam สามหรือ ดี สาม จะเท่ากับเขื่อนป้องกันตลิ่งชนิดมีโครงสร้างกั้นดิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเขื่อนป้องกันตลิ่งชนิดไม่มีโครงสร้างกั้นดิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่าที่สี่นะคะ คือแดมสี่หรือ ดี สอง นะคะ จะเท่ากับเขื่อนป้องกันตลิ่งชนิดมีโครงสร้างกั้นดิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเขื่อนป้องกันตลิ่งชนิดไม่มีโครงสร้างกั้นดิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่าที่ห้านะคะ คือแดมห้าหรือ ดี หนึ่ง จะเท่ากับเขื่อนป้องกันตลิ่งชนิดมีโครงสร้างกั้นดิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งตัวแปร Fuzzy Set ที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ จะเชื่อมโยงกับ Define Fuzzy Set ที่เป็นกราฟในหน้าถัดไปอีกทีค่ะ นะคะ จะเป็นการกำหนดฟังก์ชันของค่าระยะถดถอยของตลิ่งแม่น้ำหรือค่า อาร์ บี ค่ะ โดย อาร์ บี นะคะ จะย่อมาจาก Regression of Riverbank ค่ะ เป็นตัวแปร Input Linguistic Variable ของ Fuzzy System นะคะ ที่มีค่า Fuzzy Set ทั้งหมด ห้า ค่านะคะ คือ L อาร์ แอล M อาร์ เอช และ H ค่ะ โดยในการออกแบบหรือการกำหนดฟังก์ชันนะคะ เราจะใช้ Standard Membership Function แบบ TrimF หรือ Triangular Function ค่ะ ในการนิยาม Fuzzy Set ของค่า L อาร์ แอล M และ อาร์ เอช ค่ะ และใช้ฟังก์ชัน TrapMF นะคะ หรือ Trapezoidal Function ค่ะ ในการนิยาม Fuzzy Set ของค่า S ดังทางด้านซ้ายค่ะ
ค่าการใช้ประโยชน์ที่ดินหรือค่า L ค่า L นะคะ ย่อมาจาก Land Use ค่ะ ซึ่งเป็นตัวแปร Input Linguistic Variable ของ Fuzzy System นะคะ มีค่า Fuzzy Set สิบ ค่าค่ะ คือ แอล หนึ่ง ถึง แอล สิบ โดยในการออกแบบนะคะ เราจะใช้ Standard Membership Function แบบ TriMF หรือว่า Triangular Membership Function ซึ่งเป็นฟังก์ชันสามเหลี่ยมในการนิยาม Fuzzy Set แอล สอง ถึง แอล เก้า และใช้ฟังก์ชัน TrapMF หรือว่า Trapezoidal Membership Function ซึ่งเป็นฟังก์ชันสี่เหลี่ยมคางหมู ในการนิยาม Fuzzy Set แอล หนึ่ง และ แอล สิบ ดังค่าทางด้านซ้ายค่ะ ค่ารูปแบบเขื่อนป้องกันตลิ่ง เป็นตัวแปร Output Linguistic Variable ของ Fuzzy System มีค่า Fuzzy Set ทั้งหมด ห้า ค่าค่ะ คือค่า ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ดี สี่ และ ดี ห้า โดยในการออกแบบนะคะ เราจะใช้ Standard Membership Function แบบ TriMF หรือว่า Triangular Membership Function ในการนิยาม Fuzzy Set ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม และ ดี สี่ และใช้ฟังก์ชัน TrapMF หรือว่า Trapezoidal Membership Function ในการนิยาม Fuzzy Set ดี ห้า ดังค่าทางด้านซ้ายค่ะ
ในส่วนของการสร้างเงื่อนไขหรือกฎควบคุมนะครับ คือการเอาค่าข้อมูลนำเข้ามาประมวลผล โดยจะเป็นการสร้างเงื่อนไขที่จะนำมาใช้ในการควบคุม Fuzzy Logic เพื่อควบคุมการเลือกรูปแบบเขื่อน โดยนำค่าผลลัพธ์ที่ได้ไปหาค่าการเปลี่ยนแปลง Duty Cycle ซึ่งจะได้เป็นค่าเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับค่าข้อมูลนำเข้าทั้งสองตัวที่เปลี่ยนแปลงไปตามตารางนี้ครับ โดยค่าที่ได้ในตารางนี้นั้นมาจากกฎ if then นะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด ห้าสิบ กฎ เช่น จากในตาราง ตัวแปร แอล สิบ คือพื้นที่อยู่อาศัยหนาแน่นมาก และตัวแปร H ก็คือ High นะครับ เป็นตัวแปรผลลัพธ์ฟัซซี่ที่บอกระยะการถดถอยของตลิ่งที่มีค่ามาก เมื่อนำมาจับคู่กันจะได้ค่า ดี หนึ่ง ซึ่งหมายความว่ามีความจำเป็นที่จะต้องทำเขื่อนป้องกันตลิ่งชนิดมีโครงสร้างกันดินแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
สำหรับในส่วนนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของตัว Fuzzy Logic Toolbox MATLAB นะคะหรือก็คือขั้นตอนในเรื่องของการสร้าง Fuzzy Inference System สำหรับการควบคุมการพังทลายของตลิ่งนะคะ โดยในส่วนนี้นะคะเราจะดำเนินการบนโปรแกรม MATLAB ค่ะ ผ่านตัวหน้าต่างของ Fuzzy Logic Toolbox ค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการเปิดหน้าต่าง Fuzzy Logic Designer ค่ะ ซึ่งเป็นหน้าต่างสำหรับการออกแบบตัว Fuzzy System นะคะ โดยเราจะพิมพ์โค้ดคำว่า Fuzzy ลงไปที่บริเวณ Command Window ได้เลยค่ะ จากนั้นเนี่ยในในคลิปวิดีโอนะคะ เราจะทำการเปิดไฟล์ที่ได้ทำการกำหนดค่า Fuzzy Input Fuzzy Output แล้วก็ Fuzzy Rule ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยในส่วนของ Fuzzy Input ค่ะ จะอยู่ในบริเวณกล่องสีเหลืองนะคะ โดยจะมี Fuzzy Input อยู่ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน ก็คือค่า อาร์ บี แล้วก็ค่า L ค่ะ สำหรับค่า อาร์ บี นะคะ เราจะทำการกำหนดออกเป็น ห้า ส่วนด้วยกันก็คือค่า L อาร์ แอล M อาร์ เอช แล้วก็ H ค่ะ แล้วก็ส่วนของค่า L เนี่ย เราจะทำการกำหนดค่าออกเป็นค่า แอล หนึ่ง ไปจนถึง แอล สิบ ค่ะ และในส่วนของ Fuzzy Output นะคะ หรือว่าค่า D เนี่ย ก็จะอยู่ในส่วนของกล่องสีฟ้า ก็กำหนดออกมาเป็นค่า ดี หนึ่ง ไปจนถึง ดี ห้า นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราทำการกำหนด Fuzzy Input แล้วก็ Fuzzy Output เรียบร้อยนะคะ เราจะมาดูในส่วนของตัว Fuzzy Rule หรือว่ากฎนั่นเองค่ะ โดยเราสามารถเลือกกำหนดได้เลยค่ะ ว่าหากค่า Fuzzy Input ค่า อาร์ บี แล้วก็ค่า L ของเรามีค่าอยู่ที่ค่าใดๆแล้วเนี่ย เราจะได้ค่า Grade of Membership ของค่า Fuzzy Output หรือว่าค่า D เท่ากับเท่าใด โดยกฎหรือว่า Fuzzy Rule เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ข้อนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ เราจะสามารถตรวจสอบค่า Fuzzy Input แล้วก็ค่าความเป็นสมาชิก โดยเราจะทำการกำหนดค่า crisp ของตัว Fuzzy Input เนี่ยผ่านผ่านตรงเส้นสีแดงในแนวตั้ง จากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถรู้ได้เลยค่ะว่าค่า crisp set ดังกล่าวเนี่ยมีค่าเป็น Fuzzy Input ที่ค่าใด และมีค่าความเป็นสมาชิกของ Fuzzy Output ที่ค่าใดมากที่สุดค่ะ โดยในขั้นตอนการตัดสินใจว่า Fuzzy Output นั้นๆนะคะ เป็นสมาชิกของค่าใดมากที่สุดเนี่ย เราจะสังเกตได้จากหน้าต่างนี้นะคะว่าเมื่อเรากำหนด Input ไปแล้วเนี่ย ในส่วนของ Output นั้นก็จะมีด้วยกันหลายค่าด้วยกันนะคะ ดังนั้นเราจึงจะต้องทำการหาค่าคำตอบของ Output ที่ถูกต้องที่สุด ก่อนที่จะกระทำในขั้นตอนต่อไป ซึ่งก็คือการทำ Defuzzification นั่นเองค่ะ โดยโปรแกรมจะคำนวณหาจุดศูนย์ถ่วงของแต่ละค่านะคะ เพื่อทำการหาค่าผลลัพธ์ที่แท้จริงของ Fuzzy Logic Controller ซึ่งจะมาในรูปแบบของ Crisp Set นั่นเองค่ะ โดยเราได้ทำการกำหนดให้ค่า อาร์ บี เนี่ยเท่ากับ สี่จุดหนึ่งสาม แล้วก็กำหนดค่า L เท่ากับ สิบสี่จุดเก้า ค่ะ ทำให้เราได้ค่า output หรือว่าค่า D เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปดสี่สอง ค่ะ จากนั้นนะคะเราเนี่ยจะทำการทดสอบโดยการ เปรียบเทียบค่า output ค่ะ โดยจะกำหนดค่า อาร์ บี แล้วก็ค่า L ผ่าน coding ในบริเวณ Command Window ของตัว MATLAB ค่ะ สำหรับโค้ดในบรรทัดแรกนะคะ จะเป็นการนำเข้า Fuzzy System ที่เราได้ออกแบบไว้ในเมื่อสักครู่ในบริเวณหน้าต่าง Fuzzy Logic Designer ค่ะ โดยทำการอ่าน อ่านตัว Fuzzy System ให้อยู่ในรูปตัวแปรของ Riverbank นั่นเองค่ะ เมื่อเราทำการนำเข้าตัว Fuzzy System เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาดูกันที่บริเวณบรรทัดที่สองค่ะ เป็นการ กำหนดค่า อาร์ บี แล้วก็ค่า L นะคะ โดยให้ค่า อาร์ บี เนี่ยเท่ากับ สี่จุดหนึ่งสาม แล้วก็ค่า L เท่ากับ สิบสี่จุดเก้า ค่ะ โดยใช้โค้ดตามในคลิปวิดีโอเลยนะคะ โดยจากการ coding ด้วยวิธีนี้นะคะ เราจะได้ค่า D อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ศูนย์หก ค่ะ เมื่อเราทำการเปรียบเทียบกับค่าในหน้าต่างของ Rule Viewer แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามีค่าที่ใกล้เคียงกันมากๆค่ะ โดยค่า D ในช่วงของค่า D ที่เท่ากับ ศูนย์จุดแปดสี่สอง และ ศูนย์จุดแปดสี่หก เนี่ย จะอยู่ในช่วงของ ดี ห้า ก็คือบริเวณนั้นเนี่ย มีความต้องการในการป้องกันตลิ่งชนิดแบบที่ไม่มีโครงสร้างกันดินค่ะ หรือก็คือไม่มีความจำเป็นที่จะต้องสร้างเขื่อนที่แข็งแรงมากนักค่ะ
ซึ่งการที่เราจะสามารถบอกได้ว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นกลุ่มรูปแบบเขื่อนป้องกันตลิ่งแบบไหนได้นะคะ ไม่สามารถบอกได้จากค่า ศูนย์จุดแปดสี่ศูนย์หก หรือว่า ศูนย์จุดแปดสี่สอง ได้โดยตรงค่ะ โดยค่าดังกล่าวที่ได้จากการทำ fuzzification เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเพียงแค่ผลคำนวณในรูปแบบของผลลัพธ์ fuzzy เท่านั้นค่ะ การที่เราจะนำค่านี้เนี่ยไปเสนอถึงกลุ่มรูปแบบของเขื่อนป้องกันตลิ่งได้เนี่ย เราจะต้องนำไปเปรียบเทียบกับตัวแปรผลลัพธ์ fuzzy ของรูปแบบเขื่อนป้องกันตลิ่งแม่น้ำ หรือก็คือค่าของการกำหนดค่าตัวแปร D นั่นเองค่ะ โดยเราจะทำการกลับค่า fuzzy เพื่อหาค่า duty cycle change หรือก็คือทำให้ผลลัพธ์ fuzzy ที่ได้เนี่ยออกมาในรูปแบบของเปอร์เซ็นต์ที่พื้นที่ดังกล่าว จะเป็นกลุ่มเขื่อนป้องกันตลิ่งชนิดมีโครงสร้างกันดิน หรือไม่มีโครงสร้างกันดินนั่นเองค่ะ
และสุดท้ายนะคะ จะเป็นโค้ด ที่จะดูในส่วนของรูปร่างของ fuzzy ค่ะ ในรูปแบบของสามมิติหรือว่า Surface นั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนของ Fuzzy Logic Toolbox ในโปรแกรม MATLAB ของเรานะคะ ก็จะมีคร่าวๆประมาณเท่านี้นะคะ
สำหรับการนำเสนอการออกแบบ Fuzzy Logic Controller สำหรับการควบคุมการพังทลายของตลิ่งของพวกเรา นิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัย Srinakharinwirot ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ